อยู่ใกล้กันหน่อยสิเออ
อิงกันหน่อยก็ได้นะ กล้องมันเล็กไงต้องไปเบียดกัน
เนียงเนียง เออ เออใบร้องโชว์หน่อย ไปพี่เปิ้ลบอกว่าร้องโชว์ให้สักให้โชว์สักท่อน เดี๋ยวร้องโชว์หน่อย ร้องโชว์หน่อยเดี๋ยว ร้องโชว์หน่อย ร้องเพลงโชว์หน่อยนิดนึง